มึงก็บอกกูให้ชัดเจนอยู่ว่าไอ้เหี้ยว่า mod ไหนมันใช้ไม่ได้มึงจะเปิด เหี้ยมา mod ในวันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยเว้ยชื่อ mod มันชื่อว่า From the Cave สิ่งนั้นมันมาจากถ้ำหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละเป็น mod ที่กูไปเห็นในคอมเมนต์แล้วก็ลองแนะนำให้กูเล่นดูเว้ยซึ่ง พอกูไปส่องๆมาดูแล้วกูก็นึกว่ามันเป็น mod เก่าแบบไอตัวเนี้ยที่กูเคยเจอไปอ่ะแต่ไม่ใช่เว้ยมันเป็น mod ใหม่ไปเลยถ้าที่กูไปอ่านคำอธิบายมาแล้วก็ดูรูปมานิดหน่อยหน้าตาแม่งโคตรเหี้ยแล้วก็ความน่าสนใจของมันก็คือรูปแบบการมาและรูปแบบการเจอของมันอ่ะค่อนข้างที่จะแปลกใหม่สำหรับกูเลยนะรูปแบบการเข้าหาค่อนข้างที่จะเป็นมิตรกับกูด้วยและกูก็คาดหวังไว้สูงมากเลยว่า mod นี้จะทำให้กูไปถึงจุดสุดยอด ถ้าเกิดว่าตอนนี้มึงกำลังมองหาพวกมันอยู่คือช่วงนี้มันติดสอบเว้ยซึ่งเอาจริงกูก็คิดว่ากูจะมาเล่นคนเดียวอยู่แล้วเพราะว่า mod นี้ถ้าเล่นหลายคนกูกลัวผีจะโดนพวกกูเสพมากกว่าแล้วก็ระบบคลาสกูก็ไม่ได้เอามาใช้นะรอบนี้เพราะว่ากูว่าน่าจะโดนกระทืบเลยแหละถ้าเอามาใช้อ่ะอ๋อแล้วก็ thank you สำหรับการสมัครสมาชิกช่องกูเมื่อเดือนที่แล้วด้วยนะสำหรับคนที่สมัครไว้แล้วก็กูขอโทษไว้ก่อนเลยนะเว้ยที่แบบแค่คนที่สมัครไปแล้วแต่รู้สึกว่ายังไม่ได้อะไรดีหรือว่าแม่งดูคลิปอะไรไม่ค่อยเต็มอิ่มแล้วก็ยังไม่ได้ไลค์ก็ นะ <coughs> ช่วงนี้กูกำลังคิดอยู่ว่าจะกลับมาไลฟ์ดีไหมถ้ามึงอยากเห็นกูกลับมาไลฟ์ก็ บอกได้เพราะว่ากูก็อยากจะกลับมาพูดคุยแบบสดๆกับพวกมึงแบบ อิ่มๆเลยอ่ะแล้วก็อยากจะเล่นเกมอะไรไปทั่วด้วยในไลฟ์อ่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่กูลงคลิปส่วนใหญ่ก็จะมีแต่อะไรเดิมๆมันใช่ไหมล่ะเอาจริงมันก็มีคนถามกูหลายรอบเหมือนกันนะว่าไอเรื่อง fan art เนี่ยเอาไงกันแน่
What the fuck is this piece of shit?
กลุ่มมันค่อนข้างที่จะร้างแล้วนะกูก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันวะกูก็ไม่ได้เก่งเวอร์อะไรขนาดนั้นนะกูไม่ได้ทำอะไรแบบ perfect ไปซะทุกอย่างไอ้เหี้ยกูทำแล้วก็ทิ้งแม่งเหมือนคลิปบางคลิปที่กูถ่ายไว้แล้วกูก็ไม่ได้ทำภาคต่อเนี่ยไอ้สัสสิ่งที่กูต้องการก่อนเลยตอนนี้ก็คือวิธีการที่มันจะโผล่มาหากู หรืออะไรสักอย่างซึ่งภาพที่มึงเห็นอยู่มันคือ shader นะกูพยายามหา shader ให้มันดูแบบ บรรยากาศมันดูอึมครึมแล้วก็ดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อยมันจะได้แบบ เข้ากับธีมความสยดสยองแล้วก็ถ้าคลิปนี้มันดูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ก็เพราะกูอยากจะลองทำอะไรให้มันฉากแบบดูน่ากลัวน่ากลัวขึ้นมาหน่อยเพราะว่าปกติคลิปที่กูทำแม่งส่วนใหญ่แม่งก็ปัญญาอ่อนอะไอ้ที่ให้กูพูดตรงๆอะจะว่าไปก่อนนั้นนี่กูพูดอะไรไปบ้าวะเอาจริงกูไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่อง fan art เท่าไหร่แล้วนะเพราะว่ากูไม่รู้ว่าจะเอาขึ้นมาฉากไหนดีเอาไปไว้ข้างหลังหรือเอาไปไว้ข้างหน้า เอาไปไว้ตรงกลางเอาไว้ตัดต่อเอาไว้ฉากฉาเอาเป็นว่ากูชอบทุกรูป มึงได้ยินเลยไหม กูยังไม่ได้อยู่ในถ้ำเลยซ้ำนะเว้ยไม่ว่าพวกมึงจะวาดอะไรกันมาแต่ที่ พวกมึงไม่ได้แต่ที่พวกมึงไม่เห็นว่ากูเอารูปขึ้นเพราะว่ากูไม่ได้แบบไม่ชอบนะคือกูมีโรคชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างหงุดหงิดกับตัวเองเหมือนกันคือกูค่อนข้างชอบรูปนั้นเมื่อไหร่กูไม่อยากเอารูปนั้นขึ้นกูก็ไม่รู้ว่าเป็นหาอะไรเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือความทรงจำที่ค่อนข้างจะปลาดุก คือกูแบบลงภาพนั้นไปแล้วหรือขึ้นรูปนั้นไปแล้วแล้วกูลืมกูก็เลยเอารูปหานั้นขึ้นประมาณ 2-3 รอบเลยบางครั้งอะนะแม่งโคตรมันเลยพอกูทำอย่างนั้นจริงบางคอมเมนต์มันก็บอกกูอยู่นะเว้ยว่าแบบไอ้เชี่ยมึงขึ้นรูปนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอมึงจะเอาขึ้นรูปอีกทำหอกอะไรวะเอาละแต่ตามช่างเรื่องพวกนั้นไปก่อนเราตัดมาที่เรื่อง ทำไมมันเงียบจังวะกูอยากรู้อย่างหนึ่งคือถ้าจะจากเจอมันกูต้องแบบไปหาถ้ำเลยใช่ไหม กูคุยกับใครไปหาถ้ำลงกันดีกว่ากูอยากจะได้ถ้ำแบบเบิ่มๆคือลือเลยนะและกูก็อยากจะได้บ้านแบบเบิ่มๆและเหมือนกูเห็น BO ใช่ไหมนะเมื่อกี้เฮ้ยเชี่ย BO จริงด้วยไอสัตว์มาดิการที่กูมีสัตว์เลี้ยงคู่ใจอยู่กับตัวกูอย่างน้อยก็ไม่ทำให้กูรู้สึกเหงาเกินไปแล้วก็รู้สึกว้าเหวนะแสดงว่าถ้ากูยังไม่ได้เริ่มลงถ้ำกูก็จะยังไม่เห็นอะไรโผล่มา เฮ้ย BO เห็นอะไรหรือเปล่าลูก BO เห็นเหมือนที่พ่อเห็นเปล่าวะ ไอสิ่งนั้นมันโผล่มาไว้ถึงจะนิดเดียวก็เหอะกูยังไม่ได้เริ่มลงถ้ำด้วยซ้ำทำไมจู่ๆมึงโผล่อย่างนี้เลยวะเฮ้ยหมู่บ้านโอ้ชีวิตกูสงบสุขเหลือเกิน บีโอพ่อได้ยินอะไรไม่รู้บีโอไม่รู้อะไรเหี้ยกลับเข้าหมู่บ้านดีกว่าไอสัตว์กูยังไม่ได้ทำอาหารเลยไอเหี้ยไอสิ่งนั้นแม่งค่าตัวถูกขนาดนี้เลยเหรอวะโอ้รู้สึกว่ากูจะมีถ้ำลงแล้วแหละโอ้โหอาหาร แบบเบิ่มๆถ้ากูปล่อยบีโอไว้ที่บีโอมันจะบินหนีกูไปเนี่ย บีโออย่ามานี่ มานี่มาอยู่กับพ่อก่อนไอ้เหี้ยพ่อไม่อยากอยู่คนเดียวแม่งตกดึกมืดและมือคืนแล้วสิวะเนี่ย กูควรจะทำอะไรดีวะเนี่ยตอนนี้ เฮ้ยมึงอย่าเปิดประตูเข้ามาดิมึงมานี่ดิไอเด็กเหี้ยไอสัตว์มันเกือบแล้วนะไอสัตว์มันเกือบแล้วนะโอเค มึงหยุดเปิดประตูเข้าออกดิกูแทงแม่งสักทีว่าแต่อย่าได้เชื่อจังเลยเว้ยทำไงให้กูได้เชื่อดีวะเนี่ย คือมึงกวนส้นตีนกูเหรอ เออดีจริงเว้ย เมื่อกี้ประตูมันเปิดเองใช่ไหม กูได้ยินเสียงเดิน กูได้ยินเสียงเดินจริงนะเว้ย มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมึงมานี่เลยไอ้สัตว์ มึงไปหลบอยู่ตรงนั้นนะไอ้เหี้ย ที่มันที่นอนกูไอ้เป็ดกูตอนนี้กูควรทำอะไรเนี่ย คือ shader มันมืดชิบหายเลยกูมองไม่เห็นหาอะไรข้างนอกด้วยซ้ำนะเนี่ยนอนดีกว่า นอนในเช้าแล้วก็ไปลงเหมืองดีกว่ากูเนี่ย เยี่ยม เช้าแสนสดใสของกู แล้วก็ กูละเซ็งกับไอ้เงาที่แม่งอยู่บนหัวกูเหลือเกินไอ้ชื่อตัวเบลเลอร์เลยมันปิดได้ปะเนี่ยเอาดอกไม้ไปให้พีโอกูแดกดีกว่าโอ้ย โอ้ เชี่ย ทำขนาดเบิ้มโอเคสงสัยต้องมาลงตรงนี้เอาแล้วเนี่ยตรงนั้นไม่ต้องลงดีกว่าลงตรงนี้แหละ เตรียมตัวเลยแล้วกันพีโอ แดกเข้าไป อะไรประตูมันเปิดเองหรืออะไรเมื่อกี้ ประตูมันเปิดเองซะที่ไหนล่ะไอเด็กเหี้ย แม่งมาอีกแล้ว แม่งมาอีกแล้ว อ๋อบีโออยู่นี่บีโออย่าเพิ่งออกไปเดี๋ยวพ่อกลับมาไม่ต้องห่วงสิ่งที่มึงได้ยินไปก่อนหน้านี้เป็นแค่ภาพลวงตาเว้ยหูมึงแว่วไปเองนะเดี๋ยวนะ จะว่าไปกูสามารถ ไม่ได้แรงกูไม่ได้เยอะขนาดนั้นถ้ำข้างล่างนั่นรอกูอยู่ อ้าวโอ้โคตรมืดเลย มันไม่ได้มืดมันเป็นน้ำ เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยโอ้เชี่ยโอ้เกือบแล้วกูต้องหาเหล็กให้ครบชุดก่อนตอนนี้แล้วกูก็จะไปทำสิ่งนั้นโอ้ยเยี่ยมไปเลยเชี่ยเหล็กเบิ่ม เสียงเพลงไหมครับกำลังบรรเลง แล้วกูทำให้รู้สึกผ่อนคลายเหลือเกิน กูได้ยินเสียงเบบี้ซอมบี้กูเป็นผ่อนคลายเลยไอ้สัตว์อุ้ยเหล็กโคตรเยอะแม่งวิ่งตามกูมาแต่ไกลเลยคิดว่าเจ๋งขนาดนั้นเลย เหี้ยตาข้างขวากูกระตุกมีบางอย่างที่กำลังจะโผล่มา มี something ที่กำลังจะโผล่มากูสัมผัสได้ไม่กูได้จะคิดเองเหมือนกันนี่แหละเฮ้ยโบ กูก็ลงมาอยู่ในถ้ำแล้วนะเว้ย กูก็ไปเห็นเจออะไรเลยนี่หวะที่กูอยู่ข้างบนนี่มึงมาเอาเลยนะไอ้สัตว์ กลัวโลมากูก็ไม่ใช่ว่าจะไอ้นี้ได้เลยเว้ยแม่งกูต้องถือท็อตไว้ตลอดเวลาไม่งั้นกูมองไม่เห็น เสียงอะไร กูได้ยินเสียงใครขุดอะไรสักอย่างลูกกูหลอนไว้ไอ้เหี้ย เฮ้ย กูได้ยินเสียงนะเฮ้ยกูได้ยินเสียงบางอย่างเว้ยแต่ตอนนี้กูพิสูจน์ไม่ได้ ได้ชุดเหล็กมาเกือบทั้งตัวแล้วและคราวนี้กูก็พร้อมที่จะลุย มาเลย เสียงอะไรวะครบเซตใส่ปุ๊บหูกูหายปั๊บไหนดูซิ อยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่แถวนี้หรือเปล่า อู้เหี้ยเสียงถ้ำไอสัตว์เอ้ย แม่งขนลุกชิบหาย โอ้ยเชี่ยมันฝรั่งมองไม่เห็นหาอะไรเลยเว้ย มืดชิบหาย กูคิดถูกคิดผิดที่กูใช้ shader นี้วะเนี่ยฮะ โอ้โหเข้ามาลึกพอสมควรแล้วนะแกมาเจอไอ้อเมทง amethyst อะไรสักอย่างนี่แล้วเลย เป็นแค่ทางผ่าน มันไม่ใช่ทางผ่านด้วยซ้ำกูต้องขุดลงไป เฮ้ย แม่งเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยหรือไงวะไอ้เหี้ยโผล่มาเป็นตู้เป็นเสียงเนี่ยเชี่ยถ้ากูจะขุดลงเองกูขึ้นไปข้างบนดีกว่ามั้งเนี่ยไอ้เหี้ย แม่ง กูเริ่มขุดตั้งแต่ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุด ขุดอย่างนี้แม่งไม่น่าสนุกเท่าไหร่เดี๋ยวกูหลงด้วยไอ้เหี้ยแม่งเจอหาอะไรจำตะแกใส่กูก็ไม่รู้อีกเมื่อกี้ What ทำไมจู่ๆแม่งมืดวะอย่าคิดนะเว้ยไอ้สัตว์มึงอย่าเล่นตุกติกเชียวนะ มึงอย่าเล่นตุกติกเชียวนะกูว่ามันเล่นกูแล้วไอ้เหี้ยกูว่ามันเล่นกูแล้วกูว่ามันเล่นกูจริงโคตรมืด มืดชิบหายเลย เฮ้ยล่วงโอ้ชิต คนลุกเลยสัตว์ปวดขี้เลย หลังนี้แหละ อ่ะ แล้วก็มึงมาจากไหนเนี่ยฮะมึงไม่ต้องมานอนมึงลงไปอยู่ข้างล่างไปบีโอ เราจะเดินทางกันเว้ยวันเนี้ยก็ไปกูมาจากทางไหนวะทางนู้นกูต้องเดินไปทางนี้ ตรงไปทางทิศเหนือแล้วกันกูยังคิดอยู่เลยว่าไอ้ mod นี้เนี่ยมันอัปเดตไปไกลขนาดไหนแล้วเพราะว่าไอ้คนที่แนะนำให้กูเล่นก็ประมาณเกือบอาทิตย์ก่อนแล้วมั้งไอ้เชี่ยไม่ก็หลายอาทิตย์แล้วอะไม่รู้ว่า mod นี่มันขยันอัปเดตหรือเปล่าด้วยดิทุกอย่างยังดูปกติดียังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมแล้วนั่นมันศิลาจารึกเคียอะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเดินบนน้ำได้เหรอเฮ้ย เฮ้ยมึงเดินบนน้ำได้ไงวะเฮ้ยโอ้ยปฏิบัติกรรมแม่งโคตรอลังการเลยบีโอเห็นนั่นเปล่าวะอ๋อ ไม่เอาป่าดีได้ไหมเอ้ยเชี่ยแม่งมืดกับมืดมองหาอะไรก็มองไม่เห็นเหม็นกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อีกไอ้สัตว์ เฮ้ยมึงอะไรเนี่ยมึงแดดหลบเหรอ ไอ้เชี่ยลามีรูด้วยเหรอแล้วตอนนี้แม่งก็เริ่มใกล้มืดแล้วซะด้วยไอ้เชี่ยขนาดไอ้สิ่งนั้นยังโผล่มาตอนเช้าได้ถ้ามันเป็นตอนกลางคืนนี่มันไม่เดินมาเป็นขบวนพาเหรดเลยเหรอวะไอ้สัตว์ กูไม่อยากเดินผ่านป่าเลยเอาวะเดินก็เดินผ่านป่าวะถึงจะมองไม่เห็นหาอะไรก็คือตอนนี้โอ้เชี่ยฉันถือบีโออยู่ฉันเลยมองไม่เห็นจี้สัตว์ใครก็ว่ากูคิดผิดนะที่กูมาเดินในป่าเนี่ยไอ้สัตว์กูมองไม่เห็นจริงแล้วเฮ้ย เพราะว่าดูจากสภาพกูคงต้องปล่อยบีโอไปจริงๆแล้ววะโชคดีเว้ยบีโอ ไม่ได้เหี้ย มึงนี่ขยันมาแต่จับสแกนเดิมนะมึงเนี่ยมึงเป็นอะไรไอ้แคนซี่ไอ้แคนซี่เช้ากับบรรยากาศที่ดี สดชื่นจริงๆแล้วกูเดินมาเจอทะเลสดชื่นจริงๆแต่ตอนนี้กูก็ยังหาของที่มันอยู่เกี่ยวกับ mod นี้ไม่เจอเลยว่ะมันจะเป็นสถานที่ลึกลับและสิ่งมหัศจรรย์สิ่งนั้นเว้ยกูก็ไม่เห็นแววว่ามันจะเจอเลยว่ะตอนนี้เอาล่ะ กูต้องออกเดินทางผ่านหมอนที่โคตรหนากลางทะเลสาบอันกว้างใหญ่ รู้สึกดีชิบหาย คือเรือกูก็ใช้เวลาไปทั้งครึ่งชีวิตกูแล้วมั้งเนี่ยไอ้สัสไม่กูจะไม่เจอเกาะเลยเดี๋ยวเฮ้ย กูเจอเกาะละมีต้นไผ่ให้กูด้วย แล้วก็ เสาประติมากรรมสุดแสนจะ perfect เจอหมู่บ้าน แหมมีที่ค้างแรมแล้วกูถ้ามันเป็นหมู่บ้านที่แบบ เฮียกูใช้คำว่าหมู่บ้านได้ไหมเนี่ยไอสัตว์มีบ้านอยู่ 3-4 หลังเองเนี่ย เสียงใครทุบพี่เคียเหรอวะ กูเลมกูได้ยินเสียงบางอย่างกูเลม มึงได้ยินเหมือนกูใช่ไหมไม่เสียงไอ้พวกหานี่เดินเอาเป็นว่าขอพักผ่อนที่นี่หน่อยแล้วกันนอนสิว่ามันไม่มืดหรือไงเนี่ยไอสัตว์กูแทบจะมองไม่เห็นอะไรข้างล่างละและคือที่หมู่บ้านนี้มึงจะแออัดกันอยู่ที่นี่เลยหรือไงเนี่ย ทำไมว้า เฮียอะไรวะเนี่ย กูจะพูดทำไมกูนอนไม่ได้สักทีวะ โอ้ยเอ้ยกูเจออะไรวะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยไปต่อแล้วกู อ๋อ ไอสัตว์ตรงนั้นก็มีหมู่บ้านอีกเหรอเชี่ย มึงแยกกันนะนิคมกันหรือไงวะเนี่ย โอ้มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย มีแจกของฟรีให้กูด้วยเหรอเนี่ย สุดยอด มึงได้ยินเสียงอะไรบอกวะเพื่อนแล้วไอ้สรุปนี่คืออะไรวะเนี่ย ไม้กางเขนเหรอ ไม้กางเขนจริงๆด้วยเว้ยทำไมได้วะเนี่ยเอาไว้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายใช่หรือเปล่าถ้าเจอหาในกูก็แค่วางไม้กางเขนใช่ไหมเฮ้ยระวังนะเว้ยถ้ามึงจะโผล่มาหากูรอบนี้กูไม่เอาไม้กางเขนนะเว้ยเป่าลงพื้นอะไรมึงได้ไปพบกับพระเจ้าเลยนะเชี่ยพระเจ้าที่กูเคยสู้ด้วยแม่งหน้าตาประลักษณ์ชิบหายเลยด้วยนั่น ถ้ำเหรอไม่อะโอเอซิสไม่อะถ้ำแหละแล้วก็ต้องลงไปทางไหนเนี่ยนี่เหรอ โว้ยัน deepslate เลยเว้ยแต้มอ้าว เสียงใครกระซิบแล้ววะ กูปากไม้กางเขน กูมีสิ่งนี้อยู่แล้วกูจะปลอดภัยไม่มีใครมาทำร้ายกูได้ไม่มีปลอดภัย 100% ขุดลงไปเรื่อยๆนี่กูจะเจอทำแบบเบิ่มๆปะเนี่ย หรือกูจะเจออะไรสักอย่างแล้วทำไมมันมี gravel อยู่ตรงนี้วะ Bedrock ว้าวกูเจอ gravel ใน bedrock นะโอ้โหกูลงมาเสียเวลาเปล่าๆเลยนี่วะเนี่ยว่าแต่ บางครั้งมึงก็เล่นตัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยบางครั้งก็ไม่ก็ไปโผล่มาเลยแล้วกูถือไม้กางเขนอยู่ว่ามันเลยไม่กล้าโผล่มาเนี่ยแล้วกูก็เจอหมู่บ้านอีกแก โอ้โหแล้วรอบนี้แจกหนักให้กูซะด้วยไอ้เคียมึงแจก obsidian พอที่กูจะไปนรกเลยเนี่ยโคตรโห เป็นสีโคตรจะแสบตาเลยนี่วะเนี่ย oh my god ว่าแต่กูจะเข้ามาทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ยกลับดีกว่าถือว่าสร้างเป็นไอ้นี่แล้วกันนะ สิริมงคลแต่มันก็ไม่โผล่มาจริงนะเว้ยเชี่ยรอบนี้ ตั้งแต่กูได้ไม้กางเขนมันก็ไม่มายุ่งกับกูอีกเลยศักดิ์สิทธิ์จริงๆศักดิ์สิทธิ์จริงๆ โอ้โคตรมืด ไปนอนบนต้นไม้แล้วกันนะวันนี้ดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินนั่นสิวะ แดงฉามาแต่ไกลเลยปากไม้กางเขนไปด้วยไอ้สัตว์จะว่าไปสร้างบ้านต้นไม้แม่งเลยแล้วกันไหนๆก็วางละสร้างแม่งตรงนี้เนี่ยแหละเดี๋ยว รู้สึกปลอดภัยและไม่มีสิ่งใดทำอะไรกูได้ เอาละ ก็ประมาณนี้ไม่ได้เย่ขนาดนั้น สวยงามมาก บ้านดีๆสักหลังก็ต้องเป็นบ้านต้นไม้นี่แหละวะตั้งแต่มีไม้กางเขนก็ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นเลยเว้ยหรือกูต้องเผาไม้กางเขนวะเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวมันจะเผาบ้านกูแทนนี่แหละเอาละ เดี๋ยวคงต้อง ทำที่ลงถ้ำแถวๆนี่หน่อยแล้วมั้งเนี่ยอุตส่าห์ได้บ้านแล้วด้วยนี่ไง มึงจะโผล่มาก็ได้นะรอบนี้กูไม่ได้พกไม้กางเขนมาแล้วด้วย รู้สึกว่ามึงจะหายเงียบไปเลยนะไอ้เหี้ยมึงกลัว ไม้กางเขนขนาดนั้นเลยเหรอนี่กูต้องขุดจริงๆเหรอเนี่ย แล้วก็อย่างนี้แล้วกันลงตรงนี้เลย โอ้ถ้ำเหรอ ลงมาแป๊บเดียวเองนะเนี่ย ดูไม่ค่อยเหมือนถ้ำเท่าไหร่เลยโอ้โห ถ้ำอีลุงตุงนางอะไรวะเนี่ย จีสัส กูชอบร้อนเห็นไอ้หานี่เป็นเพชรตลอดเลยเว้ย แล้วกูก็เจอถ้ำน้ำอีกแล้ว โอ้ my god เฮียอะไรวะกูตกใจเลยสัตว์จู่ๆมีน้ำแข็งงอกมาจากไหนวะบอกกูไม่ไม้บอกกูไม่มีไม้เขนมึงเอาใหญ่นะไอ้สัตว์ วัด เกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆไฟกูแม่งแตกสลายหายไปในพริบตามี something กำลังจะเล่นกูมี something กำลังจะเล่นกูไอสิ่งนั้น มันมองกูอยู่ไอสิ่งนั้นมันคือน้ำ เสียงท่าไปเกี่ยวเฮ้ย เพลงไหมครับเริ่มบรรเลงอีกครั้ง อย่างน้อยบรรยากาศก็ไม่เงียบเหงาจนเกินไปแล้ววะ What เดี๋ยวอย่าบอกนะมึงขุดท็อตกูออกหมดเลยอะเชี่ยกูถามจริง ถ้ามึงขุดออกหมดนี่แบบมันเลยนะไอ้เฮียขากลับขุดโดนมังเกอร์ monster ลุมกระทืบเลยนะโอเคเฮียกูดูขุดหมดเกลี้ยง โอ้ยขนลุกเลยสัส What ว้าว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 โบใจเย็นก่อนนะโบ เจ๊มึงขุดบล็อกได้ด้วยเหรอมึงวิ่งใส่กูอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โห ไอสัตว์บัวแม่งเคทีฟขุดบล็อกไอ้เหี้ยขี้โกงชิบหายนี่มึงขุดพื้นที่ให้กูเลยเหรอเนี่ย ไหนขอดูหน่อยซิว่ามีอะไรให้แถวนี้ไหม ก็คือมึง spawn อยู่ในห้องอย่างนี้แล้วมึงก็ขุดมาใส่กูนะสุดยอดไปเลยขอบคุณมากคุณนุ๊กกูเจอถ้ำไอ้เว เหี้ยอะไรวะนี่มึงคือมึงอยู่ในพื้นที่เดียวกันแล้วมึงก็หลอกสะพายกูสองตัวเลยอะนะ มึงตลกอะกูลงมาถึงวายเกือบจะ30นี่มันจะสุดลำแล้วนะเฮ้ย เหี้ยกูยังไม่เจอถ้ำเลยกูเจอแต่หาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเจอถ้ำแล้ว โอ้ยเหี้ยกูขุดเจอเพชร แม่งวู้ เจอถ้ำเว้ยขอหาเพชรหน่อยขอหาเพชรหน่อย มึงจะมาอย่างนี้ทำไมวะ มึงจะทำแบบนี้กับกูทำไมโอ้โห ว้าวสุดยอดกว้างๆแบบนี้นี่กูต้องเจอเพชรแน่นอนแถมกูต้องเจอไอ้เหี้ยนั่นด้วยไอ้สัสกูลงมาแป๊บเดียวแม่งโผล่มา3รอบติดเลยไอ้เหี้ยยัยกูมีไม้เขกรอบในเวนหาเพชรก่อนเลยกูเพชรอะไรอยู่แถวนี้ก็ได้เนี่ย โอ้ yes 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 ทำไมมันต้องมีไอ้หน่อไม้ทะเลงอกในถ้ำอย่างนี้กูรู้ว่าเพชรตลอดเลยโอเค เจอเพชรแล้วเรียบร้อยเม็ดงามดีจริงๆเลยก้อนเดียวขอบคุณมากขอให้เจริญเจริญให้แสน เอา เฮ้ยมึงก่อมันสปาวเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย หัวใจกูเต้นโดคีโดคี สวยงามจริงสวยงามจริงเพชรเป็นงามก้อนที่สองโอ้ยเวนให้กูคาบดับเพชรไหมไอ้สัตว์ซัว จับแกตามโอ้ยเหี้ยมันก็ระเบิดดีๆวะ แบะสวยงามมาก ไปเฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงคิดมึงอย่าคิดว่ากูมองไม่เห็นมึงไอ้สัตว์ตากูดีจะตาย เฮ้ยโอ้โหมึงจูบกับกูเลยไหมไอ้สัตว์ฮะ มึงจูบกับกูเลยไหมเหี้ยขอแต่งงานกูก็ได้กูตกลงด้วยไอ้เหี้ยแม่งโผล่มาหาอะไรของมึงยังไงวะเจ็บมึงหลายเทื่อแล้วนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงโผล่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงหลายเทื่อแล้วนะไอ้เหี้ยแม่งโผล่มาแม่งแบบโหไอ้เหี้ย จูบกันหน้ากูเลยใช่ไหม เฮ้ยเหี้ยอะไรอะสไปเดอร์แมน วัด เสียงใครถอนหายใจ มึงเหนื่อยใจเหรอไอ้สัตว์ อุ้ย เหี้ย มึงเป็นไรของมึงเนี่ยไอ้เป๋มึงได้ยินอะไรเสียงนั่นไหม มันอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะเว้ยไอ้เหี้ย มึงยิงเหรอไอสัตว์คุยกับกูดิเฮ้ยและทีนี้กูก็เริ่มคิดแล้วว่ากูจะขึ้นได้ไหมถ้ากูยังลงไปลึกกว่านี้เนี่ยโอ้เพชรอยู่ไหนกูเจอเพชรแค่2ก้อน ถ้ำมันเท่าบ้านกูเจอเพชรอยู่2ก้อนถ้ำตั้งใหญ่พากูลงไป2รอบขึ้นดีกว่ากูเพชร2ก้อนกูเอาแค่เพชร2ก้อนก็ได้ว่าไม่โลภมากเดี๋ยวลาบกูหายอดแดกขึ้นมาอีกตรงนี้มีน้ำ โอเค โอ้โห นี่มัน Mission Impossible หรือไงเนี่ยตึมตึมตืดโอ้เฮียกูรู้แล้วกูอยู่ที่ไหนแล้วกูจะรู้ได้ไงว่าบ้านกูอยู่ไหนเนี่ยโอ้เฮล ที่ไหนวันนี้ ใช้เวลา ขึ้นเบา โอ้บ้านกู hell yeah บ้าน <laughs> มีแค่นี้เรียกว่าบ้านแม่งสุดยอดเลยว่ะกูเนี่ย ถึงบ้านอย่างปลอดภัยไร้ข้อกังขามีไม้กางเขนอยู่ที่นี่ และก็จะไม่มีอะไรทำกูได้เอาเป็นว่าขอตัดแค่ตรงนี้ก่อนละกันก็เป็น mod ที่สุดยอดไปเลยว่ะไอ้เชี่ยมันก็ไม่ได้แบบเล่นตัวขนาดนั้นบางครั้งมันก็โผล่มาดีบางครั้งมันก็ไม่โผล่มาเลยแต่โดยรวมนะดีกูไม่รู้จะได้กลับมาถ่ายต่อหรือเปล่านะเพราะว่ากูรู้สึกว่ากูยังไม่ค่อยอิ่มเอมกับ mod นี้เท่าไหร่กูเลยอยากได้มันอีกแต่ก็นะแล้วแต่พวกมึงว่าจะให้กูเล่นต่อหรือเปล่าดังนั้นก็ เอา เดี๋ยว กูได้เสียงอะไร มึงนี่ไหม เสียงมึงเหรอไม่อะ ก็ ปกติ กูคงหลอนไปเองแหละเมื่อกี้ตีเสียงอะไรกันไม่รู้ไปไปไปเฮียอยากย้ายไอ้สัตว์กูได้ไปพักผ่อนสักหน่อยนะเฮียแม่งถ่ายมา2 ชั่วโมงแล้วไอ้สัตว์